ระทึกสองสามีภรรยาอาชีพขายโรตีสายไหมกลับจากทำบุญออกโรงทานงานกฐินสำนักสงฆ์ชื่อดังขากลับถูกม้าเหล็กพุ่งชนรถพังยับโชคดีแค่เจ็บเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีวันนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกอภิชัยพุ่มชัยรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรไทรโยคว่าเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถกระบะมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายเหตุเกิดบริเวณทางข้ามรางรถไฟท้องที่หมู่ที่สองตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีหลังรับแจ้งจึงรายงานพันตำรวจเอกภุชงค์ ณรงค์อินทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไทรโยคทราบจากนั้นจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การเขตอำเภอไทรโยคจุดพิรุณและสิงห์ทองนำกำลังพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตและเครื่องตัดถ่างเดินทางไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บไปถึงพบรถไฟขบวนสองห้าเจ็ดธนบุรีน้ำตกจอดอยู่ที่เกิดเหตุโดยมีผู้โดยสารเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติอยู่เป็นจำนวนมากส่วนบริเวณริมรางรถไฟพบรถยนต์สี่ล้อเล็กดัดแปลงเป็นร้านขายของเคลื่อนที่ยี่ห้อซูซูกิสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ ต่อเต่าสามสี่แปดสองสิงห์บุรีจอดอยู่ในสภาพถูกหัวจากรถไฟชนเข้าที่ด้านซ้ายพังเสียหายทั้งแถบข้าวของที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจายเต็มพื้น ตรวจสอบพบคนขับเป็นชายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนผู้ที่โดยสารมาด้วยกันนั่งอยู่เบาะข้างคนขับได้รับบาดเจ็บที่ขาถูกประตูหนีบเอาไว้เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างนำผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาโดยใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะนำผู้บาดเจ็บออกมาได้ส่วนรถไฟขบวนสองห้าเจ็ดธนบุรีน้ำตกได้รับความเสียหายที่หัวรถจักรขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินความเสียหายจากการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยกว่าจะเคลียร์เส้นทางได้ต้องใช้เวลานานร่วมสองชั่วโมงขบวนรถไฟจึงมุ่งหน้าไปต่อได้สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายสุนันท์สุทธิบัตรอายุห้าสิบสามปี และนางสาววาสนาแจ่มศรีอายุสี่สิบเจ็ดปีสองสามีภรรยาชาวอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีล่าสุดทั้งสองมารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา โดยนายสุทธินันท์มีอาการเจ็บหน้าอกเล็กน้อยส่วนนางสาววาสนาได้รับบาดเจ็บที่ขาและคางฉีกขณะนี้อยู่ระหว่างการรอเอ็กซเรย์สมองจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสองสามีภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บมีอาชีพขายโรตีสายไหมโดยมีรถซูซูกิแครี่คันดังกล่าวเป็นรถคู่ใจในการประกอบอาชีพโดยวันนี้ทั้งสองได้นำอาหารไปทำบุญเลี้ยงทานงานกฐินที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคตั้งแต่ช่วงเช้าหลังจากอาหารที่นำไปเลี้ยงทานหมดจึงขับรถเดินทางกลับบ้านพักที่อำเภอท่ามะกาขณะกำลังขับรถข้ามรางที่มีไม้กั้นอยู่ปรากฏว่าถูกรถไฟขบวนสองห้าเจ็ดธนบุรีน้ำตกที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากพุ่งชนเข้าที่ด้านซ้ายฝั่งผู้โดยสารอย่างแรงจนรถยนต์ที่นายสุนันท์ขับมากระเด็นตกลงไปข้างทางทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวสำหรับจุดเกิดเหตุนั้นเป็นเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวตลอดสองฝั่งของรางรถไฟ มีหญ้าและวัชพืชขึ้นสูงมาก ซึ่งคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนขับมองไม่เห็นรถไฟที่กำลังวิ่งมา ซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีที่สองสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะพนักงานขับรถไฟทุกขบวนที่นำนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ถ้ำกระแส หรือเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย ต่างก็รู้ดีอยู่แล้วว่าทางข้ามทุกจุดมีวัชพืชขึ้นบดบังสายตา จึงชะลอความเร็วทำให้อุบัติเหตุครั้งนี้สองสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามจุดที่เกิดอุบัติเหตุนั้น มีการติดตั้งสัญญาณไฟเตือนและมีไม้กระดกกั้นทางรถไฟเอาไว้ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้สอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร